ข้อมูลจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลระบุค่ะ ว่าขิงเป็นสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติ ซึ่งตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยจะใช้ส่วนเหง้าของขิงรับประทานแก้คลื่นไส้อาเจียน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับผายลม เจริญอากาศธาตุ ขิงเป็นสมุนไพรที่มีรสร้อนและมีกลิ่นฉุนเฉพาะใช้รักษาอาการต่างๆ หรือเป็นส่วนประกอบของตำรับยาสมุนไพรในประเทศไทยและหลายประเทศทั่วโลก เช่น จีน อินเดีย มาเลเซีย โดยส่วนใหญ่ใช้รักษาอาการคลื่นไส้อาเจียน ซึ่งผลการศึกษาวิจัยทางคลินิกก็พบว่าขิงมีประสิทธิภาพในการรักษาอาการอาเจียนหลังผ่าตัดและขณะตั้งครรภ์ได้จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้หลายประเทศมีการศึกษาข้อมูลสมุนไพรที่น่าจะมีประสิทธิผลในการต้านไวรัสและรักษาโรคโควิด -19 เพิ่มมากขึ้น ขิงจึงถูกนำมาศึกษาเพิ่มเติม เนื่องจากมีการศึกษาวิจัยที่ผ่านมาในระดับหลอดทดลอง และพบว่าสารสำคัญในเหง้าขิงจะมีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคหวัด ไข้หวัดใหญ่ โรคปากอักเสบพุพอง ขิงจะไปช่วยลดความรุนแรงจากการอักเสบของปอด และการขาดออกซิเจน นอกจากนี้ขิงยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อและข้อในผู้ป่วยโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ได้อีกด้วย การศึกษาเกี่ยวกับโรคโควิด -19 ของขิงในระดับหลอดทดลองพบว่าสารสำคัญในขิงมีแนวโน้มสามารถต้านเชื้อไวรัสได้ และอาจจะพัฒนาเป็นยาในการต้านไวรัสโควิด -19 ได้ในอนาคตค่ะมีการศึกษาวิจัยในประเทศอิหร่านพบว่าผู้ป่วยโควิด -19 มีระดับอาการไอ หอบเหนื่อย และปวดกล้ามเนื้อลดลงเมื่อรับประทานยาขิงร่วมกันกับยาสมุนไพรชนิดอื่นๆ แต่ผลต่ออาการอื่นๆ และระยะเวลาการรักษาในโรงพยาบาลอย่างไม่แน่ชัด และอาจจะไม่ใช่ผลของขิงเพียงอย่างเดียว ดังนั้นจึงต้องทำการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมต่อไปค่ะ กล่าวโดยสรุปได้ว่าขิงถูกมองว่าเป็นสมุนไพรที่มีแนวโน้มในการรักษาโควิด -19 เนื่องจากการศึกษาวิจัยในระดับหลอดทดลองพบว่ามีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัส ลดการอักเสบในปอดและกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นอาการสำคัญของโรคโควิด -19 แต่อย่างไรก็ตามหากจะนำขิงมาใช้รักษา หรือทำการต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ยังไม่แนะนำให้ใช้ เนื่องจากยังมีหลักฐานงานวิจัยสนับสนุนถึงประสิทธิผลไม่เพียงพอค่ะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ใช้ขิงตามภูมิปัญญาดั้งเดิมของไทยนั่นคือรับประทานน้ำขิงหรือขิงสดเพื่อบรรเทาอาการท้องอืด แน่น จุกเสียด และบรรเทาอาการคลื่นไส้ อาเจียน ส่วนการรับประทานยาขิง หรือสารสกัดขิงควรจะอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์แผนไทย หรือแพทย์แผนไทยประยุกต์ ไม่ใช่เพียงแค่คนไทยเท่านั้นนะคะ ที่นิยมการจิบน้ำขิง แต่ในญี่ปุ่นเขาก็มีการนำเอาน้ำขิงและชาเขียวมาเสริมคุณค่ากันค่ะทางศาสตราจารย์คานาเมะ ฮิรายานากิ ซึ่งเป็นหัวหน้าสถาบันวิจัยอาหารและยาในญี่ปุ่น รวมถึงเป็นผู้เชี่ยวชาญงานวิจัยเรื่องขิง ได้มีการเขียนหนังสือแนะนำให้คนญี่ปุ่นหันมาดูแลสุขภาพตาที่เสื่อมตามวัย และตามโรคบางชนิดให้ดีขึ้น ด้วยคุณค่ายกกำลังสองของขิงและชาเขียว ชาเขียวอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลที่มีชื่อว่าคาเทชิน และประมาณ40%ของคาเทชิน เป็นสารที่มีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตสูง ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีหรือ LDL ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก ป้องกันโรคหัวใจ ต้านการอักเสบ ต้านแบคทีเรีย ช่วยป้องกันอาการภูมิแพ้ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคมะเร็ง และโรคสมองเสื่อม สถาบันมะเร็งแห่งชาติญี่ปุ่น จึงชักชวนให้คนดื่มชาเขียว ด้วยข้อมูลว่าการดื่มชาเขียววันละ 2-3 แก้ว จะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคที่เกิดจากการดำเนินชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้จากการศึกษาในจีนก็พบว่าผู้ที่ดื่มชาเขียววันละ 2-3 แก้วขึ้นไป จะมีความเสี่ยงของการเกิดโรคต้อกระจกที่มีสาเหตุมาจากการสูงอายุต่ำกว่าคนที่ไม่ดื่มถึง 2 เท่านอกจากนี้นะคะ งานวิจัยในสหรัฐอเมริกาก็ยังพบด้วยว่าคนที่ดื่มชาเขียวจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต้อหิน ต่ำกว่าคนที่ไม่ได้ดื่มชาเขียวถึง70%ค่ะ สำหรับสารอาหารในน้ำขิงจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และมีประสิทธิภาพในการป้องกัน รวมถึงบรรเทาโรคต้อกระจกที่มีสาเหตุมาจากโรคเบาหวานด้วย เวลาเรานำชาเขียวมาผสมกับน้ำขิง จึงเกิดประโยชน์ยกกำลังสอง เพราะชาเขียวจะมีผลในการป้องกัน และบรรเทาโรคต้อกระจกที่มีสาเหตุจากอายุที่เพิ่มขึ้น ส่วนขิงก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกัน และบรรเทาโรคต้อกระจกที่มีสาเหตุมาจากโรคเบาหวาน ดังนั้นเครื่องดื่มชาเขียวผสมน้ำขิง จึงมีประสิทธิภาพในการป้องกันและบรรเทาอาการต้อกระจกในผู้สูงอายุและผู้ป่วยเบาหวานได้ดีทีเดียวนอกจากนี้สารโชกาออลในขิงจะมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและช่วยทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น ส่งผลให้มีสารอาหารไปเลี้ยงเส้นประสาทตาได้ดี จึงช่วยป้องกันโรคต้อหินในผู้สูงอายุได้ค่ะ สำหรับปริมาณการดื่มที่มีผลในการป้องกันและบรรเทาอาการโรคต้อเนื้อและต้อกระจก นั่นคือวันละประมาณ 6 แก้ว และดื่มในระหว่างมื้ออาหาร หรือหลังมื้ออาหารทันทีเพื่อลดผลข้างเคียงของคาเฟอีน ที่อาจจะส่งผลทำให้ปวดกระเพาะอาหารได้ นอกจากนี้คุณหมอก็ยังบอกด้วยนะคะ ว่าการดื่มเครื่องดื่มชนิดนี้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ ถึง 2-3 เดือนตามแต่บุคคล จะทำให้ผู้ดื่มรู้สึกว่าตามีการมองเห็นดีขึ้น เพื่อรักษาสุขภาพตาให้ดีไปนานๆ ก็ลองเตรียมเครื่องดื่มชาเขียวผสมขิงดูค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสูตรด้วยที่คุณหมอแนะนำเพื่อที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดและลดความดันโลหิตสูง นั่นก็คือโกโก้ผสมขิง ขิงเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดี ทำให้หลอดเลือดแข็งแรง ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล จึงช่วยควบคุมความดันโลหิตได้ดี และนอกจากนี้ขิงก็ยังมีสรรพคุณในการช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีทีเดียว การรับประทานขิงสดและขิงปรุงสุกจะมีข้อดีที่แตกต่างกันค่ะ นั่นคือขิงสดจะอุดมไปด้วยสารสำคัญที่มีชื่อว่าจิงเจอร์ออลที่จะมีคุณสมบัติสำคัญในการช่วยขยายหลอดเลือดที่บริเวณใต้ผิวหนัง ส่งผลทำให้ร่างกายอบอุ่น และสารชนิดนี้ก็ยังช่วยต้านการอักเสบของเนื้อเยื่อในร่างกายและหลอดเลือด ส่งผลในการช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมและโรคอัลไซเมอร์ได้ดีทีเดียวเมื่อให้ความร้อนหรือปรุงสุก สารจิงเจอร์ออลในขิงนั้นจะเปลี่ยนเป็นโชกาออล ซึ่งจะมีสรรพคุณช่วยทำให้การไหลเวียนเลือดดี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง และจะมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ ซึ่งช่วยป้องกันโรคมะเร็ง และช่วยชะลอความแก่ได้ดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ